สวัสดีครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด นี้เนี่ย ผมก็อยากจะรู้ว่าสาวๆ เขามีอะไรที่อยากจะทำกันในปีนี้หรือเปล่า
มายากลคนดูด้วยความบันเทิงอย่าไปจับผิดกันนะคะ
ปีใหม่ที่ผ่านมาครับ แอมกับเอ๋ย มีใครให้ของขวัญยัง
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ ดีเลยครับ วันนี้ผมมีอะไรจะให้ แต่บอกเลยว่าของขวัญชิ้นนี้ เป็นอะไรที่ พิเศษมากๆ รับรองว่าทั้งสองคนไม่เคยได้ที่ไหนมาก่อนแน่นอน อยากให้เอ๋ยแล้วกัน ช่วยหยิบให้ผมสักใบหนึ่ง ใบไหนก็ได้ หยิบไปเลย ใบนั้นนะ โชว์ได้เลยครับ ใบอะไร สี่ข้าวหลามตัด แบมือนิดนึงครับเอ๋ย ให้เอามืออีกมือหนึ่งปิดทับไว้ อ่าแบบนี้เลย ของขวัญที่ผมอยากจะให้ อันนี้เลย ตัว X ดูครับ เห็นใช่ไหม ลองเปิดมือออก
เฮ้ย
อ้าว ทำได้ไงอ่ะ
ไม่ออก
ไม่ออกแน่นอนทีนี้แอมแบมือนิดนึง เอามือปิดไว้ ถ้าผมจะให้แค่ตัว X เนี่ย มันคงจะดูเล็กน้อยเกินไป ผมแถมให้ดีกว่า รู้ไหมว่าเขียนว่าอะไร
ไม่รู้
งั้นผมจะทำให้รู้
สวัสดี โอ้ย
Happy New Year สองพันสิบเจ็ด อ๋อให้ไปเลย รู้ไหมว่าทำไมผมถึง Happy New Year ช้า
ทำไมอะคะ
ถึงมันจะช้าที่สุด แต่มันก็พิเศษที่สุดใช่ไหมครับ <laughs> ก่อนจะจากกันไป อยากจะถามอะไรทั้งสองคนนิดนึง ในปี สองพันสิบเจ็ด นี้เนี่ย อยากจะทำอะไรกันบ้าง
อยาก
อยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยได้ไป
วันนี้ผมมีอะไรจะมาทดสอบให้ทั้งสามคนดูนิดนึง เกี่ยวกับแบงค์ มีใครมีแบงค์ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ มีแต่เหรียญ
โอเค แบงค์ร้อย อืม พับแบบนี้
มันคืออะไร
พี่จะขโมยเงินหนูใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ผมไปอ่านมาในเน็ตอะเขาบอกว่า ถ้าเอากระดาษแข็งๆมาหุ้มแบงค์ไว้เงี้ยครับ แล้วพอฉีกเงี้ยมันจะไม่ขาด
ขาดดิ
มันขาดอะพี่
ขาดดิ
เอ้ย
ขาดจริงอะ อ้าว
อ่ะเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ได้แล้ว
คือ
อ้าวพี่มือสั่น พี่ผิดวิธีหรือเปล่า
พี่ต้องคืนสองร้อย
เอาเอางี้เอางี้ งั้นผมจะลองทำอะไรบางอย่างกับแบงค์นี้ดูแล้วกัน
ได้ เอ้ย
แบงค์เก่าไหม
เดี๋ยวนะเออว่ะแบงค์เก่าเอ้ยจริงด้วยอ่ะ
เออ
ขอโทษที่เมื่อกี้ให้ตกใจนะฮะงั้นผมมีของเล็กๆน้อยๆให้
จะฉีกทีเลยวะ
ไม่ใช่ไม่ฉีกไม่ฉีก
อันนี้ฉีกตรงๆตันแม่เลย ค่ะฉีก ไป
อือหือแบงค์ แบมือนิดนึงครับทุกคนเลย เอามือปิดไว้ ปิดไว้ อือหือเมื่อกี้ทุกๆคนเห็นใช่ไหมว่าผมพับแบงค์เป็นรูปอะไร
ค่ะ
ค่ะ
รูปอะไรครับ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม ไม่ใช่
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ไม่เขาทำหน้างงอ่ะ
ฮะ
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ดิใช่ดิ
ใช่
ไม่
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ที่ทุกๆคนไม่ได้เห็นตามผมเนี่ย เพราะว่ายังไม่ได้จินตนาการตามผม
อืม
อืมผมอยากให้ทุกคนช่วยจินตนาการตามผมนิดนึงว่าแบงค์ที่อยู่ในมืออ่ะ เป็นรูปนก ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยม
นก
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่
จริง
ใส่อย่างนี้วะ เฮ้ย
เออเออนกนกจริง
เออเฮ้ยนกจริงด้วยอ่ะ
มันเป็นนกอ่ะ
เอ อ
อ่าฮะนก รู้ไหมว่าตอนถึงให้นก
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าจะได้ไม่นกไงครับ <laughs>
โอ้ นี่ก็นกอยู่พี่หนูนกอยู่
คนไหนนก คนไหนนก
มึงแล้วกันนะนกอ่ะ
อ่าไปเลย
ไปแล้วกัน
แล้วเหรอ
อ่าฮะ
งานนี้ให้ปาน
ก่อนจะจากกันไปครับ
ค่ะ
อยากจะถามอะไรทั้งสามคนนิดนึง ในปี สองพันสิบเจ็ด นี้เนี่ยทั้งสามคนมีอะไรที่อยากจะทำกันในปีนี้ไหม
อยากเก็บห้องใหม่ค่ะ
อยากเก็บห้องใหม่ห้องรก
มากอะ
มาเป็นปีเลยทีเดียว
ใช่ใช่มาตั้งแต่จำได้
แล้วพลอยอ่ะ
อืม
อยากไปเที่ยวค่ะ
ที่ไหนครับ
เวียดนาม
ทำไมอ่ะ
จะได้ไม่นก
จะได้ไหมนก
และสิ่งที่ผมอยากทำในปีนี้ก็คือผมจะทำคลิปออกมาให้มากกว่าเดิมครับและผมจะพยายามคิดกลเจ๋งๆแบบที่ไม่ซ้ำใครมาโชว์ให้ทุกๆคนได้ดูกัน ดีมกับแพทครับถ้าพูดถึงขนมมีของที่ชอบหลายอย่างนะ หลายอย่างใช่ไหมเกินสิบเปล่า
เออทุกอย่าง
ทุกอย่าง อ่าฮะผมอยากจะให้แพท นึกถึงขนมสักอย่างหนึ่ง เรียบร้อย
ค่ะ
กระดาษ ปากกา แบมือนิดหนึ่งครับ ฝากไว้ก่อน ผมอยากจะให้แพทครับ วาดรูปขนมที่แพทนึกไว้ในใจเมื่อกี้วาดลงบนกระดาษเสร็จแล้ว เก็บใส่กระเป๋าอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด ยกเว้นแพทแค่คนเดียวเท่านั้น โอเคไหม เอาเลยครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เก็บใส่กระเป๋าครับ โอเค แพทคงไม่ได้อยากกินทิชชู่ใช่ไหม ไม่ใช่นะผมจะพยายามปั้นทิชชู่อันเนี้ยให้เป็นเหมือนกับ ขนมที่แพทอยากกินมากที่สุด ลองดู โอเค เสร็จแล้ว แพทอยากจะกินขนมอะไรหยิบออกมาให้ดูครับ อะไรอ่ะ อมยิ้ม เป็นแบบไหนเป็นแบบแบนหรือแบบกลม
กบ
แบบกลม
แบบจุบจุบ
แบบชุบชุบ พร้อม หนึ่ง สอง เหมือนไหม
เหมือน
เฮ้ย
เราเล่นเราเล่นเหมือน
เหมือนเปล่ามันเหมือนมากเลยนะ มันเหมือนจน
เฮ้ย พี่เอามาจากไหนเนี่ย
มันกลายเป็นของจริงเลยครับ เออให้ไปเลย
เล่นโกนเล่นโกนเขา
อ่าฮะแต่ถ้าให้แพทคนเดียวเนี่ยดีมอาจจะแอบเสียใจก็ได้เฮ้ยทำไมเราไม่ได้บ้างไม่ต้องเสียใจ กล่องนี้ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับ
อ้าว
จะได้ไม่ต้องเสียใจไง
ทำไมดีเยอะกว่า แต่ลูกเล็กกว่าเปล่า
เอาก็อันนี้ลูกเล็กไง <laughs> ก่อนจะจากกันไปครับอยากจะถามอะไรทั้งสองคนนิดนึง ในปี สองพันสิบเจ็ด นี้เนี่ย ทั้งสองคนมีอะไรที่อยากจะทำกันมั่ง
อยากตั้งใจเรียนให้แม่
อ๋อ แล้วแพทอ่ะ
อยากหางานที่แบบเป็นรายได้เสริมได้
แล้วถ้าใครอยากจะให้ Chic Magic ทำอะไรในปีนี้ก็อย่าลืมเม้นบอกผมใต้คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าไอเดียไหนเจ๋งจริงผมจะมาทำให้ทุกๆคนได้ดูกันแน่นอนครับ
ดูกันจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และตามไปกดไลค์ในแฟนเพจให้มิวด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนรายการด้วยการแชร์คลิป Chic Magic เป็นประจำ บ๊ายบาย